เป็นให้หน้าโปรไฟล์
เฮ้ยทำไมเสียงพี่เหมือนคนหนึ่งใน TikTok เลย
เหมือนใครครับเหมือนใคร
เอ้ยผมจำชื่อช่องไม่ได้อ่ะแต่เสียงเหมือนมาก
เดดบู
ใช่เหรอ
โอ้ไม่รู้ดิไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยพี่คือเดชบูโอ้ยจริงหรือ
พี่พี่ดิเหมือนเดดบูได้ไง เดดบูครับ
Double kill.
โอ้ยก็พี่บอกพี่คือเดชบู
Triple kill.
พี่ยังไม่ได้พูดเลยเว้ย
จริงหรือ
หมดช่องเองจะว่าพี่คือใคร
เออเหรอ
มาเก็บ
โอ้พี่ คือ ตัวเอง เดชบู
ไม่ใช
เกิน่
ไม่ใช่
บู
สู้ไม้สู้สู้
เดชบูเนี่ยก็แค่เนี้ยเดชบูพี่
ไม่ใช่ครับ
พี่เดชบู
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับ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 
โอ้โห
โอ้พี่เดชบู
<laughs> เออ
เดชบูบอกเขา
ยังเหลือ
เดชบูบอกเขา
ไม้
แล้วผมจะรู้ไหมล่ะว่าพี่ช่องไหนเนี่ย
หน้าโปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่หน้าปกเกมเลย ลุงไม่ stream อ่ะถ้าลุง stream ผมจะให้ลุงโปรโมทให้อยู่
คนดัง
ลุงมา
หากยืนยัน
ลุงมา stream ช่องผมไหมล่ะ อยู่ไหน
ตอมอ สวัสดีครับคุณ ผมด้วย
โอ้ยไกลเกิน
โอ้ โอ้พี่เดชบู
ไม่ใช่เดดบู
โอ้
ไม่ใช่เดด
ลุงหนวด เออเสียงพี่คล้ายหลายคนมากเลยนะเนี่ยโอ้โห เดชบู เดชบูชัวร์ มันตายแล้ว
ตอนนี้อะนะลุง
เอ้ยผมดูอยู่นะ
ตัดหน่อย เดี๋ยวผมติดตามกลับไป
โอ้พี่เดชบูก็
ทำไมอ่ะผมไม่ใช่เดทครับ เรามาเบิ่งกันเถอะ
พี่เดชบูซื้อลาบูบูให้หน่อย
ผมไม่มีตังค์ครับ เสียงผม
โอ้
เนี่ยคนจะต่อคลิปลุงหนวดเอาเสียง โทนคนจะต่อเสียงผมกับเสียงเดชบูไปใส่หน่อย
เดชบู พี่เดชบูพี่อย่ามาทำเป็นไม่รู้
Quadra kill.
ผมรู้ว่าพี่คือเดชบูอะ
ไม่
เฮ้ยไม่ตายพี่ไม่ตายเดี๋ยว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 สวยพี่เดชบูสุดยอดสมกับเป็นเดชบู
ขอบคุณนะ
ไม่เดทบูครับ
สมกับเป็นเดชบูจริง
โอ้ย ปั่นเกินอีกตัวดึง
ๆเราจะต่อคลิปเลยว่ามันเทียบกันแล้วมันเหมือนไหมผมว่าเหมือนนะ ผมว่าเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ ใช่ป่ะพี่เดชบู
นะ ครับ ลุงเดี๋ยวผมติดตาม stream ลุงได้ปะเอาให้ลุงส่งมาให้ผมได้ไหม ผมจะไปตัดด้วยเหมือนกัน
พี่ดังอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับพี่เดชบู
ไม่ดังครับ
พี่เดชบูเป็นระดับพี่เดชบูเป็นนักแข่งไม่ใช่เหรอ
อย
พี่เดชบู กับเพื่อนกำลังเคลียร์อยู่ครับ ครับฟู่ มันขึ้นตรงไหนอ่ะ
มันก็ ดาวยังดาวยัง
อ๋อขึ้นตรงนี้ โอ้หาตั้งนานโถย
Dominating.
อ่ะดึงเพื่อนไป
ขอบคุณนะ
แหมพี่เดชบูก็ เฮ้ยพี่ผมพูดจริงๆนะเสียงพี่มันเหมือนจริง
เหมือนเหมือนมากหรือแค่เหมือน
ๆเหมือนมาก
ไม้ระวังไม้ระวัง
เดชบูปลอมตัวมาชัด
สวย
เดี๋ยวไปดู แล้ว
ไม่แบกอีกแล้วไม่แบกอีกแล้ว
เกิงเกิงหอม
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอ้า โอ้ไม่ทันขอโทษ เดี๋ยวไปชุบลุงก่อน
ผมไม่ใช่เดทบูนะ ผมไม่ใช่เดทบูนะ
โอ้พี่เดชบู
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
โอเค พี่เดชบู เฮ้ยพี่เดชบูระวัง เฮ้ยเฮ้ยสอง พี่เดชบูมันเยอะจัด
ไม้ระวัง
วางประตูวาร์ปแล้ว
ขวามือขวามือ
พี่เดชบู
นี่
พี่มันสองตัว เอ้าพี่ โอ้เบอร์สอง
ไม้แบกอีกแล้วไม้
พี่เดชบูคงไม่ตายเลยผมรู้
ไม้เก็บสอง
ใครเนี่ย เออเออเออ
โอ้
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โหเลือดเหลือนิดเดียวอะไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
ย
ขอของหน่อย
ยเยอะจัดเลยพี่เดชบู
ไม่ใช่เดท
เอ้ยผมรู้พี่ไหว
พี่ไม่ได้ตึงเท่าลุงนะ
ผมรู้พี่ไหว
เอาละถึงแล้ว
โอ้ย ช่วยด้วย
ลุง30
โอ้โหสองตัวเลยอ่ะเอ้ยสามโอ้โหเยอะสัตว์
สามตัวเลยเหรอ
คนเยอะ ใช่ตรงลงกับสามเลย เยอะจัดเลย
Double kill.
พี่เดชบูต้องแบกแล้ว เออพี่ไม่ใช่เดชบูใช่ไหม
ไม่ใช่เดทครับ
แต่พี่อะ ฮะ สรุปลุงครับสรุปพี่คนนี้เขาคือเดชบูเหรอ ไม่รู้
ที่เป็น เรามาเบิ่งกันดีกว่า เมื่อมีคน
เอ้ย 22ตัวบูย่า พี่เดชบูจะดังอีกแล้ว
ว่าพี่เดท อ่า ที่เป็นจังได
ผมรู้พี่
มาเบิ่ง
คงแบกผมได้อะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เดทครับ
เอาละ ผมอยู่บนโลโบที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาแล้วผมร่วง
มันมีตัวอยู่ตรงเนี้ย รู้อยู่
เอ้ยผมเริ่มสับสนแล้วว่าพี่เป็นเดทตัวจริงหรือว่าพี่ไม่ใช่เดทหรือว่าพี่ปั่นผม
หา
ก็ลุงบอกว่าพี่คือเดทอ่ะ
แต่พี่ไม่ใช่เดทไง
พี่คือณเดชน์
และพี่ก็ไม่ใช่ณเดชน์ด้วย
มามีตามมา
แต่พี่คือเดชบู เนี่ยชัดเจนเลยเดชบูชัวร์ คนดัง
ไอ้รอบคนด้วย
พี่ไม่ใช่เดทบูครับ
คนดังเลย
อ่ะเข้าไปนะ
ขอของหน่อย
อ่ะ
ฮัลโหล ไปก่อนนะ
แตก
เดชชัวร์เดชบู
แตก มันตายแล้ว
เดชบูของแท้
หาที่คุกก่อน
ขอของหน่อย
ผมไม่รู้ผมจะไปไหนดีอ่ะผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
โอ้ย โอ้
เดี๋ยวดู
ยแล้วเดชบู โอ้พี่เอ้ยเอ้ยมันจะเอาผมไม่ได้เนี่ยไอเนี่ย เอาแยะ สถานการณ์นี้ตลอดเลยอ่ะลุงอ่ะ อุ้ย เดชบูเดชบูช่วยด้วย
ผมตายแล้วครับ
อ้าว
ขอของหน่อย
อุ้ย ไม่ตาย อยู่ตรงนี้อ่ะเฮ้ย ช่วย ซื้อของที่จำเป็นแล้วกัน ไม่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 
มีตัวมีตัว
โหลุงผมทำไม่ได้หรอกลุงพูดอย่างเงี้ย
บูย่า ได้เดี๋ยวมีคลิปกับลุงหนวดคลิปต่อไป
โอ้เสียวเอ้ยผมอยู่ตรงนี้ยันจบเกมเลย
แป๊บนึงแป๊บ
แน่
เจอตัวอยู่ไม่ได้
โอ้โห ได้ที่แอบใหม่นะเนี่ย
รอแป๊บรอแป๊บ มันมีอีกตัว
โอ้โห ผมจะไม่เปิดใครจนกว่าวงจะบีบ เก็บหางก่อน ตึ๊บตึ๊บ
ลุง stream ช่องไหนครับตอนเนี้ย ลุง
ไหมก็รู้ไหมรู้จัก
P R อะไรนะลุง P R M
พี่เดชบู
ไม่เข้าไป
ตัวจริงวะเนี่ย
P R M แล้วก็อะไร
พี่ สวยละ
งอน งอนพัด
ปืนลั่นปืนลั่นเอาละ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เสียงผมเหมือนเดดบูชเหรอ
จริง เหมือนมาก
stream นะครับ
ให้รอแป๊บนึง รอให้วงมันบีบไปก่อน
ผมจะเข้าหลัง
ลุงเห็นเห็นผมยังผมเม้นไปแล้ว
ผมกำลังจะค่อยๆคืบคลานอยู่
โอเคโอเค sorry sorry สวัสดีครับสวัสดีครับ sorry
โอ้ย
จัดหนักจัดหนักจังเก็ตบูย่าวะ
ตกใจ
อาบูย่าลุงโปรโมทช่องผมหน่อยเร็วครับ
จัดไปจัดไป
เอาละ
เล่นกับลุงอยู่
เออ
แอค
ใจเย็นครับพี่
มาคนละที่ให้มันยิงกันให้มันยิงกันมาแล้วบันได
เอ้ยใจเย็นครับพี่
ไอวอลปิด
ไอเราก็คนเหมือนกันนะพี่ใจเย็นเอ้ยเอ้ยผมได้ของประทังชีวิตแล้ว
2-1เอ้ยมันยิงกันเอง ให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
1-1เร็วไหว เติมยาอยู่เติมยาอยู่ กระโดดลง
ลงก่อน
กระโดดลง มีแดดใช้แดด พันมียาร้อยพันยาร้อยพันเลยไม่ต้องโกงหรอก
โอ้โห
ดู
โอ้โห
จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ทุกคนคิดว่าไงครับ ทุกคนคิดว่าเสียงน้องเขาคล้ายๆกับเดดบูไหม ส่วนตัวลุงแล้วก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆเดดบูเลย ตัวจริงหรือตัวปลอมลองเข้าไปส่องในช่องน้องเขาได้นะครับสำหรับ เดดบูคนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ รีแรงแล้ว เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะครับ สำหรับ EP นี้สวีดัสสวัสดีครับ
ลุงเดี๋ยวผมขอ
ครับ
stream หน่อยผมติดตามไปแล้วลุง
โอเคครับ
ติดตามกลับมาหน่อยเดี๋ยวขอ stream หน่อย
โอเคครับ โอเคครับ
ขอ live stream
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับอยู่ดีขออนุญาตลงไลน์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ